สวัสดีครับผม นี่อยู่กับผมลาลาลอยไม่ใช่ นี่อยู่กับผม Hard เสียงกูเป็นเฮียเลย วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีณบ้านสองชั้นหรือเปล่าวะณบ้านร้างแห่งหนึ่งก็ได้ไม่ได้ร้างหรอกเฮียก็แค่คนไม่กล้าเข้าไปอยู่แค่นั้น และผมจะทำการสำรวจผีตนนั้นให้เจอโดยคนเดียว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  ซึ่งการทำคนเดียวนั้นมันไม่ง่ายเอาซะเลย แล้วมันก็ไม่ยากซะด้วยเฮียแล้วผู้ชม มันเป็นยังไงครับเนี่ย ซึ่งไม่ต้องแปลกใจเลยถ้าเกิดมีเสียงคีย์บอร์ด เพราะมันมีไอ้นนท์อยู่ข้างๆ
สวัสดีครับ
โอ้โหโหโห นนนี้เบอ ช่องไนคิวนะอย่าลืมไป กดไลค์กด sub ไปดูคลิปของเขาด้วยนะฮะ แล้วเมื่อไหร่มันจะเข้าเกมให้กูนะฮะ โหลดนานที่ผายเลย เข้าแล้วนะฮะ ว้าว ถึงกับค้างไปพักหนึ่งเลยนะฮะ โอ้
Take a look at the equipment and
โอ้
ว้าว
prepare accordingly before starting the investigation.
ว้าว ดูบ้านหลังนี้สิฮะ
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
ผมรู้สึกกลัว มันอย่างมาก ก็แต่ทำไมผมกด
ว้าว
ESC ปุ่มทีเดียวผมถึงค้างเลยนะฮะ อ๋อแสดงว่าคอมผมแรงมาก
I've got nothing else to report, unfortunately.
มาดูกันเลยซิบ้านนี้มีกี่ชั้น บ้านนี้มี2ชั้น ปากูกดกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ขอดูหน้าบ้านหน่อยนะครับ เฟรมเรทตกลงมานิดหน่อยนะฮะ ตกไป7แต่กูก็ตกชิบหายเลยนะฮะ ผีตนนี้มีชื่อว่าอลิซาเบธโรบินสันนะฮะ โอโรบินสันผมไปบิด
ไม่ทำเสียง เต้เอ็กเซนไฟเออร์ด้วยครับผมไม่เข้าใจครับ
ฮะ
ทำไมคุณต้องทำเสียงเหมือนคุณพี่เต้เอ็กเซนไฟเออร์ด้วยครับ
คุณคิดไปเองหรือเปล่าครับนี่มันเสียงผมครับ
อ๋อครับ สวัสดีครับผมเต้เอ็กเซนไฟใหม่นะครับอะไรอย่างนี้
ฮะ เหมือนตรงไหนวะ ผีตัวนี้ชื่ออลิซาเบธโรบินสันนะ โรบินสันนี่อยู่บนเซ็นทรัลนี่ผมไปซื้อบ่อยๆมีแต่เสื้อผ้าดีๆทั้งนั้นเลยไม่ใช่แล้ว ผีตัวนี้เจอตกสนองอยู่เมื่อคนเดียวกูมาคนเดียวก็มาคนเดียวเลยวะ แต่ก่อนอื่นเราจะเอาของไปโถมไว้หน้าห้องก่อนนะฮะ เพื่อความเป็นสิริมงคล
I managed to get a copy of
จะตกเลยสัตว์
left it on the desk for you.
โยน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 ไม่หมดเลยเหี้ย
เก้า
มาไงวะ25บวก5
<laughs>
เอาเราจะ EMF ไปด้วย เอ้ยเดี๋ยว EMF ไม่ต้องเอาก็ได้ เอาแค่นี้ โอ้ราคานอกประมาณ10 20 30 40 10 20 30 40ทุย นะ โอ้ว้าว
โอ้ว้าว
เครื่องถ่ายผี ไม่ใช่เครื่องถ่ายมันเครื่องคุยเหี้ย แล้วก็ปุ้ยฝ้ายไม่ใช่
มีป้าย
เราจะเปิดกล้องวางไว้ก่อนนะฮะเฮียวางดีเกินไปหน่อยนะฮะมืดมองไม่เห็นเลยว้าวไฟฉายอยู่ไหนวะ
มีคนไป ว้าว
โอ้นี่ไงครับไฟฉาย โยนไปก่อนนะยังไม่ใช้แต่ก่อนเลยผมต้องไปวัดไข้คนไข้ก่อนนะฮะ โอ้ว้าวถ้าผมเปิดประตูเข้าไปผมคงจะไม่ตายเลยโอ้กระตุกคอยแม่ง อ๋อผีตัวนี้รู้สึก เหมือนชื่ออลิซาเบธอะไรสักอย่างนะฮะโอ้ว้าวคงจะไม่ได้ยินผมใช่ไหมผมยังไม่เกิดเราพูดมากเหลือเกินเนี่ย วันนี้ก็ยังไม่เห็นกระตอบสนองอะไรนะยังไม่โจมตีอาจจะไม่ใช่ demon ก็ได้นะฮะ แล้วผมลืมบอกผีในเกมนี้มีประมาณ12ประเภทนะฮะ ผีต้นแรกมีนามว่าสปิริตผีที่กวนตีนมากครับมีหลายประเภทไม่ใช่มีหลายประเภทมีหลายชนิดนะตอนนี้ห้องไฟอยู่โรงรถโอเคเข้าใจง่าย อ๋อเหี้ยไฟฉายนี่หว่า เหลือชั้นล่างแล้วห้องข้างล่างนี่กูเกลียดมากที่สุดเพราะว่ากูลงไปแล้วแหลกไอ้เหี้ย ไม่ได้โหลดผีนี่โหลดของที่แม่งวางจัดเตรียมไว้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเปิดตู้ก่อนนะฮะเอาไว้แบบผีวิ่งมาแล้วกูหลบไม่ทันนี่เหี้ยเปิดตู้ไม่ได้กูแตก พอมีกระดานเราจะมาดูไปด้วยกันนะฮะเราจะเอาหน้ามาจุ่มกระดานไอ้เหี้ยคุณไม่มีหรอกชั้นล่าง เฮ้ยเมื่อกี้เหลือ13รู้สึกเหมือนผีตัวนี้จะชอบเคาะบ้านนะครับเป็นโรคเหี้ยไม่รู้นะบ้านจะถล่มอยู่แล้วไอ้เหี้ย
อืม
เราปิดไฟข้างล่างก่อนแล้วกันนะดูเหมือนจะไม่ได้ใช้แล้ว ถ้ามีอะไรอยู่ชั้นหนึ่งแล้วมันวิ่งมาหาผม แล้วผมยังไม่รู้ว่ามาจากทางไหนผมก็จะวิ่งลงชั้นล่างนะเพราะมันข้างล่างมันปลอดภัยนะถึงแม้จะ13องศาก็เถอะ แต่ขึ้นมากระตุกอย่างนี้แสดงว่าใช่แน่เลย ห้องนี้ล่ะครับเป็นยังไง อ๋อผมรู้แล้วครับมันอยู่ไหนมันเปิดประตูรอผมแล้วเนี่ยเป็น demon นะอย่าไม่น่าทัก นะ
ว้าว
อ้าวยกพี่เปงนี่หว่าห้องนี้หรือเปล่า ห้องน้ำเหมือนจะไม่ใช่นะฮะว้าวถ้าไฟตัดก็ให้รู้นะครับว่ากวนตีน ไฟมันเล่นลิ้นโอ้ผมเจอห้องที่ผีอยู่แล้วครับโอ้โอ้เดี๋ยวมันใช่ห้องหรือเปล่าอ๋อมันไม่ใช่ห้องนะผีไม่ได้อยู่บนห้องนะ โอ้หลบตรงนี้ก็คงไม่ได้เปิดไว้ก่อนแล้วกัน ผีมันทำอะไรครับผมอยากรู้อ๋อผีปิดประตูผีปิดประตู กูได้ยินเสียงปิดประตูแล้วผีมันอยู่ไหนวะอยู่ข้างในแน่เลย มันผีจะสิงอยู่ในห้องน้ำนะครับพี่น้อง โอเคนะครับได้ EMF เรา EMF เฮีย EMF ยังไม่เปิดเลย EMF ประมาณ2ขีดนะเปิดประตูเข้าไปเจอเฮ้ยอ๋อไม่น่าเปิดประตูเรียกมาเลยนะ โอเคครับเรารู้แล้วว่าผีอยู่ไหนปาลงไปนะแล้วที่เหลือก็ควบคุมก็ปาลงไปนะโอเคไปต่อไปเอาของขึ้นมาเลยดีกว่าเวลา set up ก็จะหมดแล้วนะครับประมาณ5นาที อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า EMF กี่ขีดเพราะผมยังไม่ไปดูนะฮะ เราเอาสมุดขึ้นมาแล้วเอากล้องไปตั้งกันเลยดีกว่า เพื่อจะได้ส่องเบิ่ง Ghost Orb แล้วก็
ซองบึง
เซ็ก มาดูกันดีกว่านะฮะว่าเขาจะเสียนหรือเปล่า Keep us not sign ไม่ใช่กูยังไม่พูด แอะ เอ้ยไม่ต้องลากก็ได้เหี้ยกูกระตุก อ๋อผมตั้งนี่ได้ไหมเนี่ยอ๋อเขาเขียนแล้วไอ้เหี้ยมึงพูดมาเร็วไปเร็วนะ เขียนแล้วนะอากาศก็หนาวนะที่เหลือก็ดูแค่ Spirit Orb ทุย Ghost Orb ไอ้เสร็จ มาแล้วครับเรากล้องมาก่อนนะเดี๋ยวไปดู Ghost Orb ก่อนเลยเดี๋ยวแล้วไปตอบกันเลยดีกว่า ผีตัวแรกเราเจอนะว้าว กระตุกมากเลยนะผีตัวนี้รุนแรงมาก EMF ผมก็สังเกตแล้วไม่ขึ้น อันดับแรกมีการเขียนแล้วก็ มี freezing temperature ทุย มีตัวอะไรบ้างเอ่ย Demon Yurei อ๋อหวยแม่งสองตัวนี้กูรู้เลยเหี้ย Demon แน่ๆแม่งกระทืบโต๊ะเล่นข้างๆกูควยไม่น่าเปิดไฟหรือมองไม่เห็นเลย ถ้าเกิดมี Ghost Orb จะเป็น Yurei
บูเลนี่ที่เป็นเลใช่ไหมครับเอ้ยบูเลนี่ที่เป็นขนมใช่ไหมครับ โอ้ไม่ทันแล้วที
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
โทษที
ถ้าเกิดเป็น ลายนิ้วมือไม่ใช่นะถ้าเกิดคุยด้วยจะเป็น Demon นะฮะถ้าเขาคุยนี่กูชิบหายนะฮะกูหนีไม่ทันแน่ๆเพราะว่าทำไมนั่นเลยกูกระตุกแล้วกูแหลกแล้วก็ตายนะฮะ
เยี่ยมไปเลยครับ
และผมก็ยังไม่เจอกระดูกนะฮะ และผมก็เข้าไปทำการคุยเบิงอยู่เด้อแต่หากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาไม่ใช่ มันซ้อมือซ้อโอ้ยกระตุกแม่ง Keep up ไม่ใช่ Are you here? Where are you? ผีมันอยู่ในที่สว่างได้นะอ๋อ Are you Yurei? Say something. ชิคเดลชิคเบล Say something ไม่ใช่ดู something ไอ้สัส เข้าใจภาษาคนไหมเนี่ย Say something in the wall ไม่ใช่ Say something in the radio please say something in the อะไรวะ Say something in the radio. Can you hear me?
Give us a sign. Give us a sign. แซน แซนนี่เป็นกระดูกแล้วเอาไม่ใช่
อืม
อ๋อมึงโยนของด้วย มึงยูเลวะเนี่ย หรือ demon ถ้า demon นี่แม่งโอ้ห่วยดับไฟกูอีก โอ้กูอย่างมึงอย่างนี้แหละไม่ไปไหนแล้วไอ้เหี้ย Give us a sign อ๋อแล้วครับ EMF ขึ้น4นะฮะ4หรือ5วะอ๋อ4นะ มันขึ้นมากกว่านั้นไม่ได้ถ้าเกิดขึ้นมากกว่านี้กูไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรแล้วนะ Give us a sign. Give us a sign. อ๋อ say something. Are you Yurei? ผีแค้นหรือเปล่าครับ ถ้าแค้นก็ส่งซิกกันหน่อยครับกูจะได้หลบทัน
จนหมด ไม่ได้
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้กูเริ่มรำคาญก๊อกน้ำมึงแล้วล่ะ อยากปิดอยู่นะแต่กลัวแม่งเป็นประตูขังกู Give us a sign. Say something ผีกูจะ sanity ลดตายห่า จะไม่ตายเพราะผีเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
Are you demon? Demon? โอ้โอ้พ่อมึงมาห้าใส่หูกูอีก
มาห้าใส่หูกู
เราเจอ Ghost Event แล้วนะแม่งมาห้าใส่หูผมนะแล้วเราก็ไป ซิกเดลซิกเดลดีกว่านะข้างล่าง เรือปิดไม้นะเดี๋ยวแม่งจะดูได้ยินเราไปดูเบิ่งข้างนอกกันดีกว่าซึ่งผีตัวนี้จะเป็น demon นะแม่งอยู่เฉยๆไม่เป็นนะแล้วกูจะพูดมากมัน อ๋อเมื่อกี้ขึ้น10เลยนะ activity การปรากฏตัวของวิญญาณแล้วค่า sanity ไม่ลดเลยไอสัตว์บั๊กก็ได้ ดูกล้องกันดีกว่านะซองเบิงอยู่เด้อแต่หากว่าเธอโอเคครับมี Ghost Orb แม่งเป็น Yurei Ghost Orb ดูง่ายๆนะดูไม่ง่ายอะไรเหี้ยมันไม่ดูง่ายเลย Orb มาดูง่ายมันจะเป็นเหมือนอะไรนะครับขาวบินไปบินมานะถ้าคุณมองไม่เห็นให้คุณมองดูใกล้ๆชัดๆแล้วก็มองลึกเข้าไป ลึกเข้าไปลึกเข้าไปลึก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 กว่านี้อีกนะ ขึ้นจมูก โอ้พอปิดมันก็จะมืดนะมองแล้วไม่เห็นมองไม่เห็นแสงขาวเนี่ยเพราะว่าแสงขาว เหมือนผียังวนเวียนอยู่หน้าห้องตรงวอนะผีมันตอบไม่ได้นะผีไม่มีปากมันเป็นยูเลมันไม่อยากพูดนะมันอยากฆ่ากูเลย
เยี่ยมเลยครับ
อ๋อถ่ายรูปผีใช้ motion sensor กับผี ไอ้เหี้ยภารกิจมึงเนี่ย
เหี้ย
และไม่มีเซ็นเซอร์และก็ไม่มีไม้กางเขน กูก็ได้แต่ถ่ายรูปผีเนี่ย คุณคิดว่าไงครับ B1 ผมควรไปเปิดไฟข้างล่างก่อนไหมไอ้เปิดไฟบ้านก่อนไหม ผมขอดูรายละเอียดยูเรก่อนนะยูเร เป็นผีที่กับชาติมาแล้วมันไม่ใช่กับชาติไอ้เหี้ยกับมาโลกนี้เพื่อจะมาแก้แค้น สิ่งที่ทำให้มันแข็งแกร่งยูเล จะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อ sanity ของคุณมึงลดลง เดี๋ยวดู sanity กูดิ100โอเคครับแม่งไม่แข็งแกร่งเลย แล้วกูจะลดได้ไงวะไอ้เหี้ยเปิดไฟฉายแล้วกูตั้งกล้องแม่งแสงสว่างจี้ตากูตาจะบอด แล้วก็จุดอ่อนก็คือ อ๋อปลายลมควันใส่หน้าผีตอนผีมา แล้วมันจะหายไปแบบนานมากแล้วกูเดินออกบ้านได้ชิวๆเลย โอ้เออมันขึ้นมาบนรถกู อ๋อ เป็นผีสาวคนเดียวก็จริง แบบนี้เริ่มไม่ได้เลยไอ้เหี้ยหนักพอๆกับไอ้ตัวนั้นเลย อ้าว
อืม
อ้าวผมเอามาแต่ไอ้ที่ไล่ผีอ่ะที่ทำให้ผีหยุดชะงัก ลืมเอาไฟแช็กมาไอ้งามไส้ แล้วผมก็ต้องถ่ายรูปผีให้ได้นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คุณดูเลยครับ Show yourself Show yourself Cause I want to run I want to run เพราะกูขยันมาก Show yourself อีด็อก Show yourself Show you are self บัก หรือเจ้าเป็นผู้หญิง จะชาร์จก็บอกนะจะได้ตั้งตัวทัน
อืม
เพราะกูกระตุกแล้วเกินเดี๋ยวกูไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน เพราะมันมาชอบมาตอนไม่กระตุก มันจะเปิดเกมเล่นเลยนะเหมือนจะค้นอะไรบางอย่าง เรือกำลังชาร์จอยู่นะชาร์จ stamina ไอ้ เป้งแบงล่างเป็นโกคูขั้นสองไม่ใช่ ต้องงงยากจะเอามือออกจากเมาส์นะแต่ว่า ทำไม่ได้ ถึงแม้จะทำไปแล้วก็เกียร์บัตซาอลิซาเบธ กดกูดิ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 อลิซาเบธ Give us a sign Give us a sign Show yourself Show มึงบอกโชว์กูบอกโชว์สักกูบอกให้โชว์โชว์
อยู่แล้ว
show yourself มึงจะโชว์ไม่โชว์ถ้าไม่โชว์กูจะไล่มึงออกจากบ้านนี้
โอ้
หรือมึงไม่อยากให้กูไล่ถ้าไม่อยากให้กูไล่ก็โชว์
เออ
show yourself อีดอก
งั้นมึงก็เอาคลิปนี้ไปลงในช่องกูดิไอ้ช่องรองกูดิ
เอางี้ก็ได้วะ
เอาก็ช่องรวมเพื่อนไงเป็นช่องแบบเป็นช่องของทุกคนที่เป็นเพื่อนกูเอออยากลงอะไรก็ลงยกเว้นหนังโป๊ไอ้หนังผี หรือที่มันเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ไอ้สัส
Show yourself อลิซาเบธชื่ออะไรวะกูลืมนามสกุลอะไรวะบอกกูหน่อยดิอลิซาเบธ show yourself
เป็นช่อง เป็นช่องแบ่งปันไงเพื่อน
Kill me Did you hate me Kill me Come at me Come on man Show yourself มึงรู้ว่ามึงโชว์ไม่ได้เพราะค่า sanity กูเยอะเเกินไป ดูค่า sanity ตัวเองดีกว่า ตึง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 อังมีหงวิ่งมาเซฟิ มามิคิงกงมาเซฟิ โอ้ sanity ผมเริ่มลดขึ้นลดขึ้นลดขึ้นเดี๋ยวมันกำลังจะคงที่นะครับ ก็อยู่ที่93 90 92วัด92หมายความว่าไง91 90 89 92โอเคกูตกใจหมดไอ้เหี้ยนึกว่าผีแม่งตามมาจากรถ มาดูดีกว่านะว่าคุณยูเลหรือคุณอลิซาเบธยังอยู่หรือเปล่า โอเคเขายังอยู่ในห้องนั้น โอ้ยเหี้ยชื่อมึงนี่เนาะอลิซาเบธโรบินสันอลิซาเบธโรบินสัน show yourself I want to capture ไอตอนแรกอยากจะใช้ crucifix นี่เหี้ย อยากเอาไม้กางเขนปาใส่หน้ามันอยู่หรอก แต่ว่ามัน ทำไม่ได้ ก็เพราะว่า กูไม่มีไอเดีย แล้วค่า sanity กูมันก็คงที่พี่อยู่ชั้นสองไงฮะ เรามาเริ่มกันไปเลยดีกว่าอลิซาเบธโรบินสัน give us a sign give us a sign พูดอะไรมาได้บ้างพูดอะไรมาเลยพูดอะไรมาเลย พูดอะไรมาเนี่ยอ๋อโอเคหนังสือได้อย่างหนึ่งอลิซาเบธโรบินสัน give us a sign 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 you know sign sign you know sign show yourself มันโยนของมั่วอะไรใส่ show yourself show
เอาไปจะไปโดดทำไมล่ะ
เอาไปตกใจนึกว่าผีมามันก็ร้องเฮ้ย show yourself Elizabeth Elizabeth โรบินสันจะ20นาทีแล้ว show yourself Elizabeth Robinson Thank for the picture Thank you so much ขอบคุณมากๆครับที่ให้ผมถ่ายรูปผีใจดีอ่ะ ขอเราได้เลยอ่ะ โหยกายคนดีจังเลยแล้วใครจะมารื้อของให้กูที่บ้านหลังนี้เนี่ย อ๋อเสร็จทุก quest แล้วนะเพราะว่าที่เรือก็ไม่มีของนะแม่งของหมดแล้ว ก็ได้เวลากลับบ้านนะเรามาเช็คดีกว่าเรามา เช็คของที่เรา ติ๊กไปก่อนแล้วก็ถ่ายไปก่อน มี dirty water นะน้ำสกปรก แล้วก็ผีโง่ยืนหันหลังให้กับกูนะฮะ ไปทำอะไรอยู่ลิ้นซักก็ไม่รู้นะสงสัยเขาอยากแสดงก็แสดงนะเพราะว่าเริ่มรำคาญเราแล้วนะเขากำลังแค้นตู้นั้นแน่เลยเขาก็เลยมอง สรุปว่าเป็นยูเลนะฮะโอเคปิดประตูแล้วก็ไปกันเลย มุ่งหน้าไปแกนไลน์กันเลยไม่ใช่ นานจังวะ โอเคนะฮะ ตอนเข้าสู่ในตอนสุดท้ายกูคงต้องตายในตอนจบ ไม่เอื้อจะ อ้วก
I prepared some jobs for you.
ดูผีนะฮะ ผีเป็นยูเลจริงด้วยนะฮะเพราะว่าเราได้หลักฐานมาก็ทุกอย่างแล้วถ้ามันไม่ใช่แล้วก็ผมก็คงจะบอกว่า เป็นอะไรที่น่าโมโหมาก แล้วก็ทีหนึ่งเราถ่ายรูปได้ตีวอเตอร์เอ้ยไม่ใช่ ถ่ายผีถูกเช็คสองก็เจอผีถ่ายรูปผีมาแล้ว การถ่ายรูปภาพเรามี2ใบเลย2ใบนะ20ถ้าถ่ายก็ดูไม่ได้ อะไรเนี่ย insurance เอา นี่ผมไปตายตอนไหน แล้ว insurance ไม่ได้แปลว่าตายวะ โอ้ได้เงินมาเยอะเหมือนกันเนี่ยทำธุรกิจคนเดียวโอ้ยเฮียไม่ยังตามมาเลยนอกจอย เฮ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอเพียงเท่านี้นะครับถ้ามากกว่านี้ไอเฮียขี้เกียจตัด ไปแล้วครับบ๊าย